ครับสถานการณ์โควิด -19 นะครับวันที่ 25 มีนาคมก็ ยังเหมือนเดิมนะฮะในเปรูครับในลิมาเปรูก็ยังเหมือนเดิมก็คือว่า ทุกคนตอนนี้ก็ใจจดใจจ่อนะครับรออยู่ในเรื่องของการที่ทางรัฐบาลเปรู นะครับจะ ยกเลิก มาตรการฉุกเฉิน รวมทั้งยกเลิกเคอร์ฟิวตามกำหนดก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับดังนั้นก็ ทนรออีกนิดหนึ่งนะครับ คือ หลายๆคนที่ติดค้างที่นี่ก็มีภารกิจทั้งนั้นนะฮะก็มีน้องคนหนึ่งที่ มีความจำเป็นรีบด่วนที่อยากจะกลับนะครับแล้วก็ความจริงก็เกือบทุกคนนะฮะที่มีความจำเป็นอยากจะกลับ บางคนเป็นนักศึกษานะครับก็เรียนหนังสืออยู่ที่ นิวยอร์กเรียน LL.M หรือว่า Master of Law ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะครับก็ ทราบว่า ได้เรียนทางออนไลน์กันนะครับการสอบก็จะสอบทางออนไลน์กันซึ่ง นี่ก็จะเป็นมิติใหม่ของ การเรียนการสอนนะครับเพราะว่า ตัวผมเองผมก็จบ LL.M เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ค่อนข้าง ติดตามสถานการณ์การเรียนการสอนด้าน LL.M หรือว่า Master of Law ของมหาวิทยาลัยต่างๆอยู่เสมอนะครับ ก็ขณะนี้ก็เป็นช่วงที่มหาวิทยาลัยต่างๆในสหรัฐเนี่ยกำลังประกาศแจ้งผลนะครับว่าใครได้รับการตอบรับเข้าเรียนบ้างหรือว่าประกาศว่า ใครจะได้ scholarship หรือว่าทุนการศึกษาบ้างนะครับซึ่ง ก็มหาวิทยาลัยในสหรัฐ ที่ขึ้นชื่อด้าน LL.M ก็คงมี Harvard Stanford Yale นะครับ NYU New York University Columbia Cornell แล้วก็ Michigan Virginia นะครับ ซึ่งก็เป็นมหาวิทยาลัยที่หลายคนสนใจอีกสองก็คือ Northwestern กับ Pennsylvania นะครับก็ มีคนหลากหลายสนใจเรียนนะฮะแม้แต่ ลูกผมเองก็อยู่ในระหว่างที่สมัครเรียนนะฮะสมัครไปที่ New York University กับ ที่ NUS นะฮะที่สิงคโปร์ National University of Singapore ซึ่งก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงอย่างที่ว่านะฮะอยู่ในระหว่างการ รอว่า จะได้รับการตอบรับจะได้รับทุนการศึกษาหรือไม่นะฮะเรื่อง LL.M ตอนนี้ก็ความที่ เทอมปัจจุบันที่นักศึกษากำลังจะจบเนี่ย ทุกคนก็เรียนออนไลน์กันใช่ไหมครับก็ไม่แน่ใจว่าการเปิดเทอมใหม่นะฮะไม่เฉพาะ LL.M จะเป็น MBA หรือว่า สายอื่นนะฮะก็มีแนวโน้มเหมือนกันว่า ถ้าสถานการณ์โควิด -19 ยังไม่เรียบร้อย ทุกคนก็อาจจะต้องเรียนทางออนไลน์กันนะฮะซึ่งผมก็เห็นแนวโน้มว่าในอนาคตเนี่ยการเรียนออนไลน์เนี่ยก็จะเป็น จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นนอร์ม ของการเรียนการสอน เพราะว่าในอดีตก็ ทุกคนก็ไปเรียนที่ในชั้นนะครับ แล้วก็ มีการ discuss กัน มีการอภิปรายถกเถียงกัน ทำโปรเจกต์ ทำข้อสอบนะฮะ แต่ตอนนี้การทำโปรเจกต์ทำข้อสอบก็ทำ บนดิจิทัลแพลตฟอร์มนะฮะ ซึ่งก็ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ ก็ใช้เทคโนโลยีนะครับ ส่วนในกรณี LLM ที่ว่า Master of Law ที่ว่าเนี่ยก็ เนื่องจากว่านักศึกษาไทยจำนวนมากเรียน นิติศาสตร์นะฮะเรียนกฎหมาย ดังนั้นเนี่ยก็ หลายคนก็สนใจที่จะไปเรียนด้าน LLM นะฮะก็ บางคนก็เรียน2ใบนะฮะเพราะว่าอยากจะไปสอบสนามจิ๋ว ของผู้พิพากษานะฮะของอัยการ ซึ่งก็ เป็นแนวทาง ที่ดีแนวทางหนึ่งนะฮะการไป เรียนในต่างประเทศก็เปิดหูเปิดตานะครับ ได้มุมมองต่างๆ ซึ่ง ก็จะนำมาช่วยในเรื่องของ การตีความกฎหมาย การเข้าใจ เหตุผลในเรื่องของการใช้กฎหมายนะครับ เพราะว่าการเห็นโลกกว้างๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับนักกฎหมาย นักกฎหมายจะรู้กฎหมายอย่างเดียวไม่ได้ฮะจะต้องรู้ความเป็นไปของสังคมด้วยนะฮะถึงจะ ใช้กฎหมายอย่างมีความเป็นธรรมนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็สนับสนุนทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะน้องๆลูกๆหลานๆนะครับที่จะเรียน ทางด้านกฎหมายให้ขวนขวายนะครับในเรื่องของ การรู้เรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะฮะถ้ามีกำลังพอก็ ควรจะ เรียนต่อในระดับมหาบัณฑิต หรือว่าระดับปริญญาโทนะครับ จะเป็น LLM ในประเทศไทยหรือว่า ในต่างประเทศก็ได้นะครับ ก็มีทุนการศึกษาอยู่พอสมควรนะครับ ก็ ตรงนี้ถ้าใคร อยากจะได้ คำแนะนำนะครับ ผมก็ยินดีเสมอที่จะ ให้คำแนะนำนะครับในเรื่องการเรียน กฎหมาย เพราะว่าผมก็เป็นคนที่เรียนกฎหมายมานะครับ ก็พร้อมเสมอครับ สวัสดีครับ